โรงเรียนวัดบ้านโคกพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ประวัติโรงเรียนวัดบ้านโคกพระ โรงเรียนวัดบ้านโคกพระ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นโรงเรียนแห่งแรกของตำบลโนนเพชร จึงได้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลโนนเพชร เดิมบ้านโคกพระขึ้นอยู่กับตำบลโนนเพชร อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยนายเชื่อม สีเหลือง เป็นครูใหญ่คนแรก ได้อาศัยศาลาวัดบ้านโคกพระเป็นสถานที่เรียน มีหมู่บ้านในเขตบริการ ห้า หมู่บ้าน คือบ้านโคกพระ บ้านหนองจันสอน บ้านหนองบัวนาค บ้านหนองพวงน้อย และบ้านโนนกอก เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ขยายการสำเร็จการศึกษาจากเดิม คือชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปรับมาเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่หก นางสาวจิราภาเจริญวงศ์ ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านโคกพระคนปัจจุบัน โรงเรียนวัดบ้านโคกพระ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ตำบลวังไม้แดง สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกพระ บ้านหนองโน บ้านโคกพระพัฒนา และตำบลโนนเพชร หนึ่ง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองจันสอน สีประจำโรงเรียน คือ สีเหลือง และสีแดง คติธรรมของโรงเรียน ธัมมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีวินัย มารยาทงาม กล้าแสดงออก ภาวะผู้นำ วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบ้านโคกพระ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานชาติ สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล พันธกิจเป้าประสงค์ หนึ่ง วางแผนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรตามความต้องการของนักเรียนและท้องถิ่น สอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยยึดเด็กเป็นสำคัญ เน้นให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง แสวงหาความรู้และเรียนรู้ร่วมกันตามความต้องการของชุมชน สาม จัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ความมีระเบียบวินัยรู้จักประหยัดตระหนักถึงการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สี่ จัดบรรยากาศการเรียนการสอน สิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความสุขความสำเร็จในการเรียนรู้ ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกายเพื่อพัฒนาสุขภาพ มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน หก ส่งเสริมสนับสนุน เน้นความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ และด้านการกีฬา เจ็ด ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการศึกษามาพัฒนาการเรียนการสอน แปด ส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นอนุบาล สามสิบ คน ประถมศึกษา เจ็ดสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น โรงเรียนวัดบ้านโคกพระมีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ด คน จำนวนบุคลากรในโรงเรียนวัดบ้านโคกพระ โรงเรียนวัดบ้านโคกพระมีบุคลากรทั้งหมด สิบสาม คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู หนึ่ง คน ประกอบด้วยข้าราชการครู หก คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน และผู้ดูแลเด็กปฐมวัย หนึ่ง คน นางสาวจิราภาเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านโคกพระ นางเพ็ญศรีเพชรรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ นายชูชาติทัพธมาศ ครูชำนาญการพิเศษ นางสุภลักษณ์ตระกูลดี ครูชำนาญการพิเศษ นายวิรเทพภูลสะน้อย ครู นางสาวเกษร ชัยชนะ ครู นางสาวทิชากรศรีวัย ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาวพัชราพลโฮม ครูอัตราจ้าง นางกนกการทศราช ครูอัตราจ้าง นางสาวสุธีรรัตน์จอมทิ เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวจีรนันท์คำสาวงศ์ ผู้ดูแลเด็กปฐมวัย นางสาวสุครีมมารม นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ นายทองคำบุตรโคตร นักการภารโรง การจัดการเรียนการสอน สถานศึกษาวางแผนพัฒนาจุดเด่นให้คงอยู่อย่างยั่งยืน ในด้านผู้เรียน ได้แก่ พัฒนาให้มีสุขภาพกาย จิตใจที่ดี มีความร่าเริงแจ่มใส ปลอดจากยาเสพติดและอบายมุข มีสุนทรียภาพลักษณะนิสัย ด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย ความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ ประหยัด และมีความกตัญญูกตเวที มีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนจึงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน ผลงานเด่นของครู นางสาวเกษร ชัยชนะ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในงานวันครูสมาคมครูประทาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดบ้านโคกพระ เป็นสถานศึกษานำร่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในโครงการ ที เอฟ อี